สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายโชกุนเกือหมูครับ บรรยากาศตอนแลงอากาศกำลังดี บ่ร้อนบ่หนาวเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นภารกิจหลักของโชกุนนะครับ ทุกแลงครับ หรือทุกเช้าก็ต้องมาเกือหมู เกือหมูอาหารหลักๆของหมูก็สิเป็นรำเนาะครับเนาะ ก็ลูกก็สิกะครับ สิตักรำให้หมู โตละถ้วยนะครับ โตละถ้วย หมูนี่ก็สิมีอยู่หว่างสี่ตัวครับ เศษอาหารเหลือก็สิเอามาผสมให้หมูได้กินนำครับตัวนี้ มีข้าวแห้งข้าวหยังสะสมข้าวที่กินบ่เบิดแล้วก็เศษหมูครับ ผู้อ้ายก็สิรับหน้าที่ในการเกือหมู ส่วนผู้น้องนะครับก็สิรับหน้าที่ในการเกือไก่ เกือเป็ด ช่วยกันครับพี่น้อง จะได้มีทักษะในการใช้ชีวิต ในการอยู่รอดเด้อครับ แล้วก็ฝึกให้เขารู้จักความรับผิดชอบในหน้าที่ของเจ้าของ โชกุนนี่นอกจากว่าเกือข้าวให้หมูแล้วนะครับ ก็สิมีช่วยแม่แหน่ เลี้ยงวัวเลี้ยงหยัง แล้วก็เฮ็ดกับข้าวแหน่ครับ บางมื้อนึ่งข้าวแหน่ก็แล้วแต่มื้อครับ มื้อใดเวียกไปทางใดก็ไปทางนั้นก่อน ก็ตอนนี้กำลังใช้งานเขาได้ก็ใช้ครับผม ฝึกเขาไว้ อนาคตยามเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาสิได้บ่ลำบาก สิได้เฮ็ดอิหยังพึ่งพาตัวเองได้เบิดทุกสิ่งอย่าง เรียบร้อย